สวัสดีครับ มี Vespa เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Vespa S150 Collection นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบเดิมๆนะครับ สภาพสวยฮะ คันนี้ประมาณ 95% นะครับ มีรอยนิดหน่อย มีรอยหินสะกิดนิดหน่อยนะครับ มีตรงนี้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นรอยขนแมวนิดนึงนะฮะ น่าจะขัดออกนะครับ ใช้เครื่องขัด กินแค่รอยแลกเกอร์นะฮะ
เพราะว่าตอนเช้าเองไปส่งตอนเย็นอ่ะ
มีการ์ดแฮนด์นะครับของร้าน Move นะครับ
ตั้งแต่ชั้นห้านะ
กระจกเดิมมีให้นะครับ ยางหน้าหลังเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะฮะ รถเครื่องเดิมข้างเดิมนะครับ service ให้เรียบร้อยนะฮะ เครื่องเงียบนะฮะ เบาะเดิมหนังเดิมนะครับ ยังไม่เคยปาด ตัวนี้เป็น Kevlar น่าเป็น Kevlar ลอยน้ำนะครับ
ก็
กุญแจชิปมีครบ2ดอกนะครับ มีช่องชาร์จโทรศัพท์ให้ด้านในนะครับ
ถ้าจะมาเรียนรู้
เลขไมล์ 7,116 กิโลนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ
มันขึ้นมาสอง อ๋อ
ระบบไฟก็ติดครบครับ เช็คให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกติดนะครับ ใช้งานได้หมดเลย ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ธันวา65นะครับ เครื่องเดิมนะครับ สภาพสวยครับทีนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะครับลืมบอกตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ จบเดือนธันวานะครับ ธันวา64นะฮะ ปลายปี ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาลองขับครับ รถสามารถพร้อมขับกลับบ้านได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ